สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วิชาคงกระพันชาตรี เป็นวิชาเวทมนต์คาถาอีกแขนงหนึ่งที่ทหารสมัยก่อน นิยมเล่าเรียนติดตัวไว้ เพื่อเสริมความมั่นใจในการออกศึกแต่ละครั้ง เป็นวิชาที่เสริมความทนทานต่ออาวุธระยะประชิดทั้งปวง เช่นดาบ หอก ทวน แต่วิชานี้จะไม่ครอบคลุมถึงอาวุธระยะไกลอย่างปืน ซึ่งจะมีวิชาที่รองรับการโจมตีด้วยอาวุธปืนอยู่ นั่นก็คือวิชามหาอุดค่ะ วิชามหาอุดเป็นวิชาที่จะทำให้กระสุนที่ยิงออกมาเกิดความผิดปกติ ทำให้ยิงไม่ออกบ้าง หรือทำให้ปากกระบอกปืนแตกไปเลยก็มี ซึ่งวิชาคงกระพันชาตรีนี้เป็นวิชายอดนิยมอย่างยิ่ง เนื่องด้วยพลานุภาพของมัน เป็นวิชาที่ทำให้ทหารมีแรงกระตุ้น และมีแรงใจให้วิ่งเข้าประจันหน้ากับข้าศึก คำว่าคงกระพันกับชาตรีนั้นมีความแตกต่างกัน เป็นคนละวิชากันนะคะ วิชาคงกระพันเป็นวิชาที่อาวุธระยะประชิด และวิธีการโจมตีทั้งปวง มิอาจทำอันตรายใดๆกับร่างกายของผู้ที่ใช้วิชานี้ได้เลย แต่ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญของวิชานี้อยู่ นั่นก็คือการโจมตีด้วยหอก โดยการแทงสวนทวารหนัก ซึ่งทำให้ผู้ที่มีวิชานี้ถึงแก่ความตายได้ วิชาคงกระพันนี้เป็นวิชาที่ใช้เสกกับของกินที่เรียกว่าอาพัท เช่น อาพัทเหล้า อาพัทหมาก ซึ่งกินแล้วก็จะมีวิชาคงทน บางทีก็ใช้เสกกับฝุ่น ปูน หรือน้ำมันหอม นำมาทาที่ร่างกาย เพื่อทำให้คงกระพัน แต่การเสกแบบนี้จะอยู่ได้ไม่นาน ไม่เหมือนกับการเสกแบบเรียกเข้าตัว โดยวิชาคงกระพันแบบเรียกเข้าตัวจะคงอยู่กับร่างกายตลอดไป อีกทั้งยังเป็นการทำเครื่องรางของขลังเพื่อคุ้มตัวด้วย อย่างตะกรุด ประเจียด พิสมรมงคล เสื้อยัน แหวนพิรอด ลูกประคำ ลูกสะกด ซึ่งล้วนเป็นเครื่องรางของขลังที่เป็นสิ่งเสริมวิชาคงกระพัน สำหรับวิชาชาตรีจะต่างจากวิชาคงกระพันที่ว่า วิชาคงกระพันจะมีความคงทนต่ออาวุธหลายๆอย่าง ก็คือฟันแทงไม่เข้า แต่ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ ส่วนวิชาชาตรีจะมีคุณสมบัติทำให้ผู้ที่ใช้นั้นไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆ ทำให้ร่างกายนั้นเบา และทำให้ของหนักๆอย่างเช่น หินใหญ่ที่เข้ามากระทบร่างกายนั้น เบาลงทันตาเห็น มีพละกำลังมากมายมหาศาล หมัดเดียวชกหินแตกดังโฟม เหมือนยอดมนุษย์ กระโดดได้สูงหลายเมตร แต่วิชานี้ก็มีจุดอ่อนที่แพ้ทางค่ะ นั่นก็คือการโดนตีด้วยของเบา อย่างเช่นไม้อ้อ ไม้ระกำ ไม้สโหน หรือไม้นุ่น เพียงตีเบาๆเท่านั้นก็จะทำให้เป็นอันตรายได้ บางคนถึงแก่ชีวิตเลยก็มี วิชาชาตรีนั้นจะแตกต่างจากวิชาคงกระพันอีกแบบหนึ่ง คือวิชาชาตรีจะไม่ใช้วิธีการเสกอาพัท แต่จะเป็นวิชาการแต่งตัว คือ เป็นวิชาที่บริกรรมคาถา แล้วเอามือลากตามตัว จึงไม่มีจำพวกเครื่องราง หรือของกินของป้ายนั่นเอง ทั้งสองวิชานี้เป็นวิชาไสยศาสตร์ที่ใช้สร้างเสริมความแข็งแกร่ง พละกำลัง และความมั่นใจให้กับตัวเมื่อยามออกศึกสมัยก่อน ปัจจุบันวิชาไสยศาสตร์เหล่านี้เริ่มที่จะเลือนหายไป หากไม่มีคนศรัทธาศึกษาและสานต่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ อีกไม่นานก็คงหายไปจากสังคมไทยค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ